สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกแล้วลุงเอ็มเกมมิ่งกับน้องมีอา นี่ก็คือ EP ที่ 3 หรือว่าตอนที่ 3 พวกเราจะมาอัดคลิปเกมโรบล็อกใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะพาพวกเราไปถึง 1,000 คนติดตามด้วย วันนี้เราจะมาเล่นด่านอะไรครับพี่มีอา
ด่านกระจกแตกค่ะ
ด่านกระจกแตกนะคะ หรือว่าด่านสะพานกระจกจ้า เริ่มกันเลย เป้าหมายก็คืออะไร เป้าหมายคืออะไรบอกเพื่อนๆอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจหน่อย
เป้าหมายไปถึงเส้นชัยค่ะใกล้จะถึงแล้ว
โอเค เป้าหมายคือไปถึงเส้นชัยนะคะ
แป๊บเดียวใกล้ถึงแล้วอ่ะ
โอเค แป๊บเดียวก็จะถึงแล้ว ดูนะคะ ดูนะคะ ไปถึงเป้าหมาย เป้าหมาย เป้าหมาย เป้าหมายหรือเปล่า
หนูคล่องแล้วแต่ว่าหนูไม่ได้กระโดดแต่ว่า
โอเค
ตรงไหนที่มันไม่รู้อ่ะก็กระโดดก่อนก็ได้ แต่ว่า
อ๋อ
หนูเริ่มคล่องแล้วหนูเลยเดินเอา
อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราเดินรู้จักจังหวะมันก็จะไม่ตก ถ้าใครเพิ่งหัดเล่นก็กระโดดให้มันโดนแป้น
แต่ว่าถ้า
กระจก
ใครตัวแบบเป็นมืออย่างเงี้ยอ่ะมันจะแบบ ตัวแบบจะตัวผอมๆแล้วทีนี้มันก็จะตกลงไปแล้วมันก็ อย่างนี้เลย
อย่างนี้ก็มีด้วย โอเคมาเดินไปเดินไปเดินไป
โอ้ เร็วอ่ะ
โอ้
ปุ้มปุ้มมันปุ้ม
โอ้นี่วิ่งเร็ว โอเค นี่ไงเป้าหมายปลายทาง โอ้โห เขาวงกตท่ออะไร โอ้โห ปลายทางสวยมากคนดู
พ่อหนูคันอ่ะ
ฮะ คันอะไร อ้าว อะไรมาใส่หัวตัวเองคันละ เอาออกซะงั้น <laughs> อะไรมาเล่นคนไม่เคยใส่ งั้นจะใส่อันนี้ให้พี่มีอานะครับเพื่อนๆ โอเค มา ใส่อันนี้แทน ไปค่ะ
นั่นมันถ้าตัวผอมมันก็จะตกอย่างนี้นะ
โอเค ไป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 
ส่วนหนูรู้จักแล้วเลยหนูเดิน
นี่ก็คือเป้าหมายเป็นสวนสนุกจ้า ใช่ไหมเป้าหมาย
ใช่ค่ะ
โอเค นี่ค่ะ มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะคะ อันนี้โดนให้มันถูกจังหวะมันก็จะไม่ตกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถึงเป้าหมายกัน หรือเราจะกระโดดก็ได้นะคะ ซ้อมกระโดดนะคะ เพราะมันจะมีด่านกระจกบางด้วย
ตัวอะไร
โอเคถึงแล้ว
ตัวอะไร นี่คือตัวอะไร
โอ้โห เพื่อนมาเล่นเยอะแยะเลยคนดู นี่คือตัวอะไร
ปุ่มอะไรอ่ะที่พ่อบอก ปุ่มอะไรที่พ่อบอกไงที่มันแบบวิ่งไว
อ๋อเห็นอยู่เมื่อกี้ เห็นแดงๆ อยู่ตรงไหน ลองเดินเลาะเดินวนไปเรื่อยๆ
นี่
หรือว่า
Among Us
เล่นอย่างอื่นก่อนก็ได้ ค่อยหาปุ่ม มันสามารถเก็บไอเทมได้ใช่ไหม เมื่อวานเห็นมีอาเล่นครั้งหนึ่ง อันนี้ครั้งที่2นะด่านนี้ ก็เลยเอามาทำให้เพื่อนๆดู
เก็บไอเทมจากตรงนี้ นี่ได้เป็นน้องลิง
อ๋อ ได้ลิงด้วย
หนูจะเอาแค่ของกินเท่านั้น
แล้วก็อะไร
เอาเค้ก
ใส่หมวกได้ไหมวิกใช่ไหมน่ะใช่วิกไหม
อันนี้ไม่ใช่วิกไม่ใช่ทุกอย่างเลย
ไม่ใช่ด้วย
แต่ว่าหนูจะเอาผมหนูชอบผม
อ๋อพรมอะไรอ่ะสายลุง
นี่เหรอ
ใช่นี่ไง speed นี่แหละมันเขียนว่า speed
สปีดสปีด
อัน speed 100โอ้ speed 100นี่แหละนี่แหละค่ะ เมื่อกี้นะคะกล่องสีแดงๆคือ speed ว้าวตกแล
ปิง้
ว
ปิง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 
อย่าทำลายตาไม่ทำแบบนี้นะเพื่อนๆเวลาเล่นเกมห้ามขยับจอไปมาแบบนี้นะคะจะทำให้สมองของเราน่ะมัวแล้วก็อ้วกได้นะคะอันนี้ก็เพิ่งหัดเล่นนะคะก็จะไม่ให้พี่มีอาขยับจอแบบสายนะคะต้องทำแบบสไลด์หรือว่า touch screen ช้าๆนะคะคนดู โอเคนี่เราได้ item แล้วนี่ก็คืออะไรเนี่ยยานอวกาศ หรือเปล่า speed 100 speed เอา speed 9ดีกว่า speed 9 speed 9 speed 100อ๋อ speed 100ห่อ อันนี้คือพรมพิเศษใช่ไหมที่มันห่อได้เหมือนของอินเดีย
ได้
โอเคไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
Goodbye Goodbye Goodbye
เราจะกลับไปจุดเริ่มต้นใช่ไหม นี่ไงจุดเริ่มต้น
นี่นะคะก็จะมีเพื่อนนี่ของมันก็จะมีขีด ถ้าเราไปอย่างนี้วิ่ง
กระทา อายพรมลอยพรมลอยพรมลอยลอยขึ้นไปสูงๆได้ไหมอ่ะโตแท่งอะไรล่ะมีสะพานด้วย เขาเดินขึ้นสะพานแต่เราลอยขึ้นไปเลยได้ไหม
ได้ แต่ว่าหนูจะทำอะไรให้พ่อดู นี่นะถ้าเราแบบเติมเกมมันก็จะมีพวกนี้ เนี่ยมันก็ยังมีขีดหนึ่งอยู่ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ
นี่ใครอ่ะมันอะไร
ปึ๊บแค่เนี้ย
เจ้าหญิงก็มีอ่ะสวยมากเลย โอ้
หนูขอไปเอาพรมใหม่ก่อนมันหาย
โหมันมีชุดหุ่นยนต์ด้วยคนดู
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวร่างหาย อุ้ยมีตุ๊กตาด้วยเว้ย
อ้าว จมน้ำก็ได้ด้วย
หนูจะพาทุกคนมาตรงนี้นะคะเราก็จะเลยมาตรงนั้นก่อนนะ
ตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้คือบ้านที่มันสามารถซื้อได้แต่ว่าหนูจะไม่ซื้อเพราะว่าหนูเป็นคนสายฟรี
ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ย
อันสกุตีต่อ
ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ไหนเอ่ยไหนเอ่ย อันนี้คืออะไร item หมวกโอ้โห มันคืออะไรเนี่ยเพื่อนๆเหมือนหงอนไก่เลย
ปึ้งปึ้งอะไรปึ้งปึ้ง
โอ้ เขาเรียกว่าชุดอวกาศหมวกกันน็อกอวกาศ
ปึ้งปึ้งอะไรปึ้งปึ้งหรือปึ้งริมรี
โอ้โหแต่งตัวได้เท่มาก
ปิ้ว
ปึ๊บ reset ใหม่ค่ะ
reset ใหม่เราก็จะ
reset กลับมาชุดเดิมนะคะ
สวยไหม
อ้าวหน้าเราทำไมไม่มี
เดี๋ยวหนูไปหา หน้าก่อน
reset ใหม่เมื่อกี้ที่มีอา reset ใหม่นะคะ
หน้าเหรอ
ถ้าเราไม่ชอบชุดเราก็ reset ใหม่กลับมาร่างเดิมนะคะอันไหนที่เราใส่ไปแล้ว นี่ก็คือหน้าชุดอันนี้คือเสื้อผ้าที่เรามีอยู่ใช่ไหม
ไป หน้าเหรอ
อุ้ยชอบโน้ตเนี่ยนะอันนี้เนี่ยตาโตๆนี่
นี่
ใช่ เฮ้ยมันซื้อนี่ไม่ได้
หัวใหญ่เกิน
โอเคนี่แหละตลกดี ใช้เหรียญอะไรซื้อน่ะ
โอเค ไหนเดี๋ยวลอง
ไหนดูซิเขาบอกว่าใช้เหรียญอะไร โอ้ยหัวโต
หัวใหญ่เกินไปไหม
อ๋อไม่ใหญ่แหละแปลกตาดี อ๋อหัวโตด้วย <laughs> มันหัวโตมันหนักหัวมันตกสะพาน สงสัยแล้วกลับไปใช้หัวเดิมแล้วคนดู โอ้โห
มองไม่เห็นเลยเดินไปเป็นปั่นเอ้ยกดเอ
เอาชุดอะไรอันนี้คนหรือหุ่นยนต์เนี่ย กดโอ้นี่ไปก๊อปปี้ร่างมาใช่ไหม โอ้โห ร่างนี้นั่งชมวิวได้ด้วย นี่นะเพื่อนๆสามารถก๊อปปี้ร่างอยากเป็นร่างนู้นร่างนี้ก็มากดตรงนี้นะคะ อันนี้พี่มีอามาเล่นให้คร่าวๆให้ดูนะคะเผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากจะมาเล่นด่านสะพานกระจกนะคะ นี่ โอเคมีอะไรบอกเพื่อนๆอีกไหมสระน้ำอะไรต่างๆไหม
มีค่ะ
มีอะไรให้ไปเล่นอีกไหมเผื่อเพื่อนๆจะเข้าไปเล่นอันนี้คือโกงอะไร
เดี๋ยวหนูจะทำอะไรให้ดูนะ
บอกเพื่อนๆด้วย
มีคนขังพวกเราเอาไว้
อ้าวออกได้ไงทีนี้ไปขังตัวเองซะงั้น พี่มีอาขังตัวเองซะงั้น
หนูอยากได้สีเขียว เดี๋ยวนี้นะคะ นี่เสียงอะไรอ่ะ เสียงเหมือนแม่ไหม
ไม่ใช่เสียงพัดลม
เสียงรถแบบดัง
ดูสิดูสิดูสิ กระโดดตึงตึงตึง ตึงโอ้โหอันนี้คืออะไร ไอ้บอกเพื่อนๆหน่อยสิ
ว่าการ์ตูน
ตัวการ์ตูนก็มีด้วย
เขาเต้นด้วยเขาเต้นด้วย
ตัวการ์ตูน อ๋อตัวอะไรทำไมมันทำก็แงกก็แงกอย่างเงี้ย
โย
<laughs> ทำไมเต้นตลกจังเลยอ่ะ โอ้โห เต้นท่าอะไรเนี่ย มีอาเต้นเหมือนเขาที่โอ้โหเต้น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 โอ้ยสุดยอด
ปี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 ยาบาบา
โอ้นี่คือเวทีนี่คือเวทีเมื่อกี้ที่เราเข้าไปเมื่อกี้เวทีเต้น
กินน้ำดีกว่า
เอาอะไรไปให้เพื่อนกินอีกเนาะ
มันเอา
เข้าห้องขังอีกแล้ว ขังตัวเองทำไมทีเนี้ย
อยากขัง
อ๋อ มีใครจะมาช่วยเราหรือเปล่า เปิดได้หรือเปล่าทีนี้ อ้าวขังแล้วออกไม่ได้ออกได้แล้วออกได้แล้ว หมดหรือยัง จุดเล่น จุดเล่นหมดยัง
ยังอยู่จะ
ยังไม่หมดใช่ไหมยังไม่หมดก็ไปอีก
เต้นอยู่ดีๆ
ถ้าจุดเล่นหมดก็บอกเพื่อนๆนะว่าจะมาประมาณเท่านี้มาดูให้เล่นให้ดูคร่าวๆและให้เพื่อนลองกดเข้าไปเล่นดู ถ้าคิดว่าหมดแล้วก็บอกค่อยๆบอกเพื่อนๆนะคะ อันนี้เรามาทำคลิปตัวอย่างให้ดู หมดหรือยังไปอีกไหม จะไปอีกหรือเปล่า
ขออีกหนึ่งคลิป
ขออีกคลิป
หัวใจหัวใจ
หัวใจด้วยเพื่อนๆนี่หัวใจโอ้นั่งโกยหัวใจเล่นโอ้มีคนมานั่งกับเราด้วย สงสัยเมื่อกี้เราชอบเราเต้นหรือเปล่า เขามีอะไรดังนั้นเราก็ ให้น้ำเขากินได้ไหมอ่ะเรามีน้ำหนึ่งกระป๋อง
อ่ะไปเอาน้ำตรงนู้นนะ
น้ำโค้ก เอามาให้เพื่อนๆด้วย เอาเพื่อนคนนั้นหายไปไหนเขาชอบเต้นเนี่ยคนนี้ เหมือนคล้ายๆนักมายากลเลยอ่ะเพื่อนพี่คนนี้ ใช่อ๋อโอ้แต่ว่าหมวกเขาเป็นนักดนตรีเขาเป็นนักแสดงดนตรี เอาว่ายน้ำที่ตัวตุ่นว่ายน้ำตุ่มตุ่นตุ่นตุ่นมันเหมือนฮิปโปมากกว่า
ฮะ
มันเหมือนฮิปโปอ้วนๆอย่างนี้
มันวายุมากกว่า
<laughs> เหมือนวายุ
ใช่ใช่
อ่ะกระโดดขึ้นไป ตรงนี้คืออะไร ฟันดาบมันต้องมีคู่ต่อสู้ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ฆ่าใคร
อันนี้คือเต้นระบำกระบี่ดาบ กด reset ใหม่
นี่
กลับมาร่างเดิมนะคะใครที่ใส่ชุดนั้นชุดนี้แล้วไม่ชอบเราก็สามารถกด reset กลับมาร่างเดิมนะคะเพื่อจะไปเก็บ item ชิ้นใหม่มาประกอบร่างใส่ตัว Roblox หรือว่าตัวของเราเองนะคะ โอเค
แก๊สนอแก๊สนอ
อุ้ยมีตัววิ่งอุ้ยตัวนี้วิ่งไว ตัวนี้ในการ์ตูนเรื่องอันนั้นน่ะเคยดูผ่านๆวิ่งไวมาก
แก๊สนอ
speed 10 speed 10ช้า speed ไหน speed 100 speed 100
วันนั้น
เอาทีนี้วิ่งกลับไปจุดเส้นชัยแล้วค่อยบอกจบคลิปโอเคไหม
บาย
อ้า
บาย
ว ตกก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆตกมันก็กลับมา reset เกิดใหม่ เอาเป็นไงบอกเพื่อนๆได้หรือยังคะว่าจะขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปโอเคไหม
ที่สำคัญเด็กๆอย่าไปลืมทำการบ้านแล้วก็อาบน้ำแล้วก็
อ่ะ แล้วก็อะไรเอ่ย
ก็กินข้าวด้วยนะคะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ อะไรต่อ สำหรับคลิปนี้
กดไลค์
กดอะไรอีก
กดแชร์
กดอะไรอีก
กด subscribe
นี่ค่ะกล้องอยู่นี่ค่ะกดอะไรอีก
กด subscribe แล้วเพื่อ
ให้ ใคร
ให้หนูด้วยนะคะ
ไว้เจอกันใหม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฝากกดติดตามพาพวกเราไป 1,000 ติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวรอชม EP ที่ 4 จะเป็นด่านอะไรเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เด้อ โอเค บ๊ายบาย